ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเข้าสวนชมพืชผักแล้วก็ตัดผักเช่นเคยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นพริกนะคะพริกกะเหรี่ยงที่ปลูกใน เข่งนะคะในตะกร้าใบละ20 บาทเนาะ ก็เก็บไปแทบจะทุกวันนะคะไม่ทันแดงนะคะแล้วก็เก็บไปแล้วเนาะ ก็เลยจะไม่เห็นลูกแดงนะคะก็ทยอยติด ผลนะคะให้เรื่อยๆนะคะ ก็มีมะละกอหนึ่งต้นนะคะไม่รู้ว่าจะรอดฝนไหมนะคะ จะรากเน่าไหมนะคะก็รอลุ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกป๊อปนะคะพริกกะเหรี่ยงเนาะ ที่ปลูกใน นี่ค่ะในเข่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะที่ตัดแต่งทำสาวนะคะอันนี้ก็คือผลผลิตอีกรอบนึงนะคะแต่ว่าเราเก็บไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะเก็บด้วยอะค่ะอันนี้ก็จะเก็บเข้าตู้เย็น ไว้ทำแกงส้มนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าแก่ไหมอ๋อ ยังบีบลงนะคะยังบีบนิ่มอยู่เนาะก็ ยังไม่แก่นะคะ ก็ เดี๋ยวขอตัวตัดแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าขาตั้งกล้องเรายังไม่ได้ซื้อเนาะ นี่ค่ะก็ตัดมาแล้วนะคะได้กำหนึ่งค่ะ ลูกเล็กๆก็ ติดเยอะนะคะหลายฝักอยู่เนาะ ก็ทยอยติดผลผลิตให้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวทำเมนูแกงส้มอะค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นผักปลังเนาะที่ปลูกไว้ให้ขึ้นเลื้อยขึ้นค้างนะคะ ก็จะมีเลื้อยออกมาตามพื้นนะคะเดี๋ยวจะตัดยอดตรงที่ออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเลื้อยไปนู่นเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมยอดยาวๆสวยๆนะคะอวบเหมือนยอดผักบุ้งเลยนะคะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรามีอีกหนึ่งรังโฟมนะคะที่เราปลูกไว้ค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็เป็นผักปลังนะคะที่ได้มาจากการปักชำกิ่งนะคะเอากิ่งมาปักชำเนาะตอนนี้ยอดก็เริ่มเลื้อยยาวนะคะต้องตัดออกให้แตกยอดใหม่นะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็ตัดได้หลายยอดเหมือนกันค่ะ ค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นค้างของฟักแฟงน้ำเต้าแล้วก็บวบหอมด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้สวยเลื้อยเต็มค้างนะคะก็จะ ทยอยให้ผลผลิตนะคะแต่ว่าไม่มากเนาะทีละ 2-3 ลูกนะคะแต่ละชนิดเนาะ น้ำเต้าก็ ทยอยให้ผลผลิตนะคะ ติดดอกมาเรื่อยๆค่ะ ฟักแฟงก็ยังพอมีนะคะ แล้วก็บวบหอม บวบหอมดอกตัวเมียเขาบานทุกวันนะคะ แต่ว่าดอกเกสรตัวผู้ไม่มีผสมนะคะ ก็เลยจะ เห็นลูกบางๆตานะคะ แต่ก็ ติดผลนะคะ แล้วก็ เอาถุงมาห่อไว้นะคะ ตรงนี้ที่เห็นสวยๆนี่นะคะ ก็เราห่อถุงไว้เนาะ ถ้าไม่ห่อก็จะมีกระรอกนะคะ มากัดกินผลอ่อนนะคะ
ค่ะเมื่อกี้เราก็ไปเด็ดแขนงคะน้ามานะคะ มา จะเอาไปทำเป็นคะน้าหมูกรอบนะคะ ซื้อมาจากตลาดแล้วทีนี้ได้ไม่กี่ต้นนะคะ เราก็เลยตัดที่สวนเราเพิ่มนะคะ เป็น แขนงคะน้านะคะ มีทั้งแขนงเล็กแขนงใหญ่ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ตัดผักสวนครัวนะคะ มีบวบหอม มีคะน้า แล้วก็กระเจี๊ยบที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ผักปลังค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ